ทำไมลูกค้าถึงเลือกเรา สวัสดีค่ะ สมน ชคัตธดากุล เรื่องกระจกรถยนต์และฟิล์มกรองแสงเราคือมืออาชีพ มาที่เดียวมีครบทุกรุ่น เพราะเราคือตัวแทนจำหน่ายกระจกรถยนต์มาตรฐาน OEM เราคือ dealer ทำให้ราคาถูกกว่า ลูกค้าจึงได้รับความคุ้มค่าที่มากกว่า เรามีสินค้าที่หลากหลายจึงทำให้ลูกค้าสามารถระบุรุ่นหรือยี่ห้อได้ตรงความต้องการ ความแตกต่างของเราคือเราเป็นศูนย์บริการไม่ใช่แค่ร้านกระจกรถยนต์ ลูกค้าจึงมั่นใจได้ว่าทุกครั้งที่เข้ารับบริการที่นี่จะได้รับการดูแลแบบมืออาชีพ พร้อมทั้งการรับประกันหลังการขายที่มั่นใจได้ ที่นี่มีความสะดวกสบาย เพราะเราตั้งอยู่ในโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานค่ะ ลูกค้าสามารถเดินช้อปปิ้งหรือใช้บริการภายในห้างสรรพสินค้าระหว่างที่รอรับรถค่ะ หากคุณต้องการการบริการที่มีความเป็นมืออาชีพ ด้านกระจกรถยนต์และฟิล์มกรองแสง และต้องการความสะดวกสบาย ความรวดเร็วในการรับบริการโดยไม่ต้องจอดรถค้างคืน เชิญแวะมาสัมผัสความคุ้มค่าที่มากกว่าได้ที่ UDA Auto Glass โรบินสันศรีสมาน เราพร้อมดูแลคุณค่ะ